ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการของเรานะครับได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับจากคุณพิตพรบุญยรัตพันธ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนำพานะครับสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับนะครับมาที่ BDMS แห่งนี้นะครับก็ต้องกราบเรียนถามว่า ทำยังไงทำไมถึงได้มาเจอกันระหว่างสองหน่วยงานนี้แล้วก็ทำอะไรกัน
ค่ะวันนี้เราได้พาลูกค้า The Ultimate กับ Beyond Prestige นะคะมาเยี่ยมที่ BDMS Wellness Clinic
ครับผม
เพื่อเนี่ยเราจะมาตรวจดูว่าร่างกายของลูกค้าเราเนี่ยมีวิตามินยังไงมีสารอะไร แล้วเราจะได้ปรุงให้โดยทาง BDMS Wellness เนี่ยจะปรุงวิตามินให้โดยเฉพาะ
ตัวต่อตัว
ตัวต่อตัวคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยร่างกายเนี่ยรับวิตามินเนี่ยไม่เท่ากัน
ตัวต่อตัวเลย
บางอย่างที่เราทานเองมากเกินไปก็เป็นการสิ้นเปลือง หรือบางอย่างไม่รู้ว่าเราขาด
บาง
ทางนี้เขาจะดูแลให้เรา
อ๋อฮะ
ดีมากเป็น personalize จริงๆค่ะ
เพราะทุกวันนี้ก็กินมั่วไปหมดเลยนะใครบอกดีอะไรก็กินหมดเลยนะฮะวันนี้กิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
A B C D ถึง Z แล้วยังไม่พอกินก็ไก่ถึงฮอนกฮูกเลยฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก็เป็นอันนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมของ
เมืองไทยสมายคลับ
เมืองไทยสมายคลับนะครับเราอยากเป็นสมาชิกเมืองไทยสมายคลับทำยังไง
ค่ะ ก็ขั้นแรกนะคะก็จะต้องเป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกเมืองไทยสมายคลับโทร 1766 นะคะหรือว่าตอนที่ในกรมธรรม์ออกมาเนี่ยกรอกฟอร์มนะคะเพื่อจะได้ติ๊กว่ามีไลฟ์สไตล์แบบไหนชอบกิจกรรมอะไรเราจะได้
อ๋อในกรมธรรม์ของเมืองไทยประกันชีวิตนี่
เลือก ค่ะ รับแฟ้มกรมธรรม์มาก็มีใบสมัครเลย
สามารถ มีใบสมัครเลยแล้วก็
ใช่ค่ะ
เราบอกเลยเราชอบ
ชอบดูหนังท่องเที่ยวชอบกินชอบเรื่องสุขภาพ
ฉันชอบ ชอบนั่งสมาธิชอบไปศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมาเจอผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ หรือว่าชอบ activity นะขี่จักรยานว่ายน้ำสารพัดหมดเนี่ยมี500กิจกรรมเลยนะฮะมากกว่า
ค่ะ
ก็ติ๊กได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่เรามีกิจกรรมอะไรที่ตรงกันกับความต้องการของท่านก็จะกราบเรียนไปนะครับท่านก็นำ
ใช่ค่ะ
point หรือแต้มที่เกิดจากการชำระเบี้ยนะครับเราจะคำนวณให้นะครับ
ค่ะ
ในแต่ละกรรมฐานก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการคำนวณเบี้ยให้แล้วก็เก็บเป็น
ค่ะ
point แล้วก็จากนั้นเนี่ยอย่างวันนี้นะครับที่คุณพิธพรนำพาลูกค้ามาก็จะเป็นลูกค้าที่มี
ค่ะ
point ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาใช้บริการตรงนี้แต่จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยที่ BDMS แห่งนี้เนี่ยนะครับพูดสั้นๆนะเพราะชื่อเขายาว <laughs> ที่นี่นะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง จะเป็นเฉพาะPrestige หรือ Beyond
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
Ultimate คลาสไหนคลาสไหนก็สามารถที่จะมา
Ultimate มาใช้ที่นี่ได้หมดนะฮะขอให้มีแต้มเท่านั้นแหละนะครับโดยเฉพาะแผนกทันตกรรมของที่นี่เนี่ยนะครับก็เอา
ใช้ที่นี่ได้ ค่ะ
point มาเป็นส่วนลดได้ทันทีเลยนะครับอันนี้
ค่ะ
คุณรุ่งครอยากจะให้ กราบเรียนให้คุณพิธพรฝากอะไรต่างๆถึงท่านผู้ชมด้วยครับทั่วไปเลยเนี่ยอย่างที่อาจจะยังไม่รู้จักเมืองไทยประกันชีวิตยังไม่รู้จักเมืองไทยสมายคลับเลยครับ
ค่ะ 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 ก็อยากจะขอแนะนำนะคะว่าเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยเราเป็นบริษัทประกันชีวิตที่มีความมั่นคงนะคะมีกรมธรรม์ที่หลากหลายตรงทุกความต้องการแล้วเราก็ที่พิเศษไปกว่านั้นคือเรามีเมืองไทยสมายคลับที่จัดกิจกรรมพิเศษตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะคะทุกคนก็จะได้มีความสุขนะคะเพราะว่าสโลแกนของเราคือ happiness means everything นะคะก็คือสิ่งที่เราได้ใส่ใจอยากให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยมีความสุขเพียงแค่เป็นสมาชิกกับเราแล้วดาวน์โหลด MTL Click นะคะเราสามารถเข้าไปดูได้ว่าสถานภาพกรมธรรม์เป็นยังไงตอนนี้เคลมเราถึงไหน เมืองไทยสมายคลับเนี่ยเรามี point อยู่เท่าไหร่มีโปรโมชั่นอะไรกิจกรรมอะไรคือเป็นศูนย์รวมความสุขทุกอย่างอยู่ที่ MTL Click ได้เลยค่ะ
ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรายังมีเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ที่จะต้องนำเสนออีกเยอะมากเลยก็เลยจะขอลาคุณพิธพรคุณพิธพรก็จะพาลูกค้านอกจากจะมาดูเรื่องการเตรียมการ ป้องกันอันนี้เป็น prevention นะครับป้องกันให้สุขภาพของเราแข็งแรงแล้ว คุณพิธพรก็จะพาลูกค้าเนี่ยมารับประทานอาหารที่นี่ซึ่งก็จะเป็นอาหารคลีน
ค่ะ
นะครับเป็นอาหารคลีนอาหารที่จัดพิเศษเฉพาะบุคคลอีกเหมือนกันนะครับเฉพาะตัวเลยคนนี้มีการชั่งตวงวัดแต่ละบุคคลครบถ้วนหมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ให้คุณพิธพรได้เวลาไปรับประทานอาหาร
ค่ะ
ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่อครับก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับขอบพระคุณมาก
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เห็นภาพรวมของห้องนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับอย่านึกว่าเป็นห้องรับแขกเฉยๆนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เป็นห้องทำฟัน <laughs> ห้องทำฟันนะครับนี่ที่ชั้น6เนี่ยนะครับห้องทำฟันถ้าหากท่านผู้ชมมาเป็นครอบครัวนะครับเราก็จะมีห้องทำฟันเนี่ยนะครับสำหรับครอบครัวของท่านพ่อแม่ลูกอะไรต่างๆก็มานั่งเล่นอยู่ที่ห้องนี้ได้หรือลูกๆทำฟันนะครับก็มีพ่อแม่นั่งรอนะครับก็มีความเป็นส่วนตัวนะครับมีเครื่องดื่มอะไรต่างๆบริการครบถ้วนหมดเลยเดี๋ยวเราลองไปดูห้องทำฟันอยู่ติดกันเลยนะครับเป็น connecting door นะครับต่อไปประตูเชื่อมถึงกันเรามาห้องทำฟันนะครับนี่อันนี้เป็นห้องนั่งรอพบแพทย์คุยกับแพทย์ต่างๆจากนั้นนะครับนี่เป็นระบบประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเข้ามาในห้องทำฟัน ห้องทำฟันก็เป็นห้องสบายๆนะครับทันสมัย เก้าอี้ทุกอย่างเนี่ยสะดวกสบายหมดนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับจุดเด่นของที่นี่นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเราเรียกว่าห้องอะไรนะ ห้องที่ทำโม
อ๋อIn-house Digital Lab ค่ะ จะเป็นห้องที่เอาไว้ทำฟันปลอมครอบฟันนะคะขึ้นรูปฟันต่างๆเนี่ยค่ะ
ฮะ เมื่อ ฮะ
แล้วก็สามารถทำ one day crown ได้ คือจบภายในวันเดียว
ใช่
ค่ะ อยากจะชี้ให้เห็นจุดเด่นอีกอันนึงค่ะ ก็คือว่าสำหรับคนที่มานอนทำฟันที่นี่นะคะ สามารถที่จะซิงก์กับมือถือนะคะ เปิด Netflix นะคะ เล่น LINE เปิดเพลงอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงตรงนี้ได้เพื่อที่จะสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายนะ
อ๋อ จะได้ไม่ต้องกลัวอย่างเช่นผมเป็นคนกลัวการกรอฟันนะฮะก็เปิดโทรศัพท์แล้วก็ลิงก์กับจอใหญ่แล้วก็ดูได้
แล้วก็เบาะด้านหลังนี้จะมีระบบสั่นนะคะ นิดๆหน่อยๆ เพื่อที่เป็นคล้ายๆระบบนวดให้ผ่อนคลาย เพราะส่วนใหญ่คน
นวดเบาๆสั่นเบาๆนวดเบาๆนะครับพอให้
กลัวการทำฟัน
อันนี้เนี่ยมันเป็นจิตวิทยาเพราะว่าเวลาที่มันมีจุด กระทบอื่นเนี่ยนะก็จะทำให้เราหาย
กังวล
กังวลเกี่ยวกับเรื่องของการกรอฟันอู้ฉันกลัวจังเลย ใจจิตใจทั้งหมดนะมาจดจ่ออยู่ตรงนี้ มันไม่เจ็บก็ต้องเจ็บให้ได้อะนะเพราะฉะนั้น
เบี่ยงเบนความสนใจค่ะอาจารย์
เบี่ยงเบนความสนใจใช้คำนี้ถูกต้องที่สุดนะฮะก็เพราะฉะนั้นนอกจากจะเบี่ยงเบนบนหน้าจอแล้วก็เบี่ยงเบนที่เก้าอี้นวดด้านหลังได้ด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
สำหรับที่ BDMS Wellness Clinic แห่งนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่ชั้น G เนี่ยนะครับก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆเยอะมากเลย ท่านที่ไม่ได้ใช้บริการของWellness Clinic เนี่ยก็สามารถมารับประทานอาหารได้มีร้านเก๋ๆเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ปิดก็ดึก 4 ทุ่มอะไรนะครับโดยประมาณ ร้านที่จะขอแนะนำนะครับที่ร้านพูนเลิศเหลาะงาทิ้นนะครับร้านนี้นี่เป็นร้านสาขาผมเคยพาท่านผู้ชมไปทานครั้งหนึ่งละนะครับที่ห้าแยกพระพลาชัย สูตรข้าวหน้าไก่ของร้านนี้เนี่ยนะครับเมื่อ100 ปีที่แล้วรสชาติเป็นยังไง ในวันนี้ก็ยังเป็นรสชาติแบบนั้นนะครับก็จะเป็นสูตรที่ใช้กันอยู่ในวงตระกูลของเขานี่แหละนะครับที่เคล็ดลับความเด็ดอร่อยของข้าวหน้าไก่ห้าแยกพระพลาชัยหรือร้านพูนเลิศเหลาะงาทิ้นเนี่ยก็ต้องกราบเรียนว่า ข้าวสวยงามหุงกำลังดีไม่แฉะไปไม่แข็งไปนะครับเนื้อไก่เนี่ยใช้เนื้อน่องนะครับเนื้อไก่เนี่ยใช้เนื้อน่องวันหนึ่งนี่เกิน100 กิโลนะครับเนื้อไก่เนื้อน่องเนี่ยนะครับแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะครับที่ร้านพูนเลิศเหลาะงาทิ้นเนี่ย นะครับมีชื่อเสียงในเรื่องของข้าวหน้าไก่ห้าแยกพระพลาชัยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีแค่อาหารข้าวหน้าไก่นอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีเช่นเนี่ยนะครับ บะหมี่หน้าไก่นะครับมีบะหมี่หน้าไก่ต่างๆนะครับก็รับประทานกับพริกชี้ฟ้าสดนะครับด้วยนะครับจากนั้นนะครับก็จะมีเมนูอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งเช่น ข้าวกะเพราหมูกะเพราไก่หรือข้าวกะเพรากุ้งนะครับก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วนะครับแล้วก็ยังมีของรับประทานเล่นนะครับเช่นเกี๊ยวนะครับทอดกรอบนะครับมีแห้กึ้นนะครับทอดอย่างดีนะครับและที่ขึ้นชื่อเป็นเมนูที่โด่งดังมากของที่ร้านนี้นะครับ นี่ครับ ก้นไก่ต้มยำก้นไก่ นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับนี่ ก้นไก่เนี่ย ทำความสะอาดมาอย่างเรียบร้อยนะครับเรียงมาเป็นก้นๆๆๆเลยนะครับนี่ นะครับก้นไก่ที่นี่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับแล้วก็ เวลารับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะเจอเนื้อกรุบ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 นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นหนึ่งในเมนูที่ขอแนะนำว่ามาแล้วต้องสั่ง นะครับเมนูที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยนะครับก็คือ ข้าวหน้าไก่ก็ดีบะหมี่หน้าไก่ก็ดีนะครับเกี๊ยวก็ดีนะครับหรือว่าข้าวเหนียวนะครับหน้า กุนเชียง นะครับกับหมูแดงอันนี้ก็จะเป็น เมนูที่ใช้คำว่าอะมัสก็คือต้องสั่งแล้วก็ต้องรับประทานนะครับสามารถที่จะมารับประทานที่นี่ได้หรือจะสั่งกลับบ้านก็ได้นะครับหลังจากแนะนำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะขอ เวลาท่านรับประทานอาหารนะครับแล้วก็จะถือโอกาสกราบลาท่านผู้ชมเลยวันนี้เนี่ยนะครับพาท่านผู้ชมมาดูนั่นก็คือ BDMS Wellness Clinic นะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็จะเป็นวันที่มีกิจกรรมร่วมกันกับเมืองไทยสมายคลับ ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนและเราก็จะใช้แต้มหรือ point ต่างๆที่เกิดจากการชำระเบี้ยเนี่ยนะครับมาแลก ใช้กิจกรรมต่างๆนะครับที่ BDMS นะครับ Wellness Clinic แห่งนี้นะครับแล้วก็มาแวะรับประทานอาหารได้นะครับวันนี้ก็สนุกสนานเต็มวันจริงๆนะครับแล้วก็เป็นวันที่มีสาระเป็นวันที่ ให้ความสำคัญกับสุขภาพของคนที่ท่านรักหรือกับตัวท่านเองนะครับให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่ต้องไปหาหมอตอนเจ็บป่วยแต่เราทำร่างกายให้แข็งแรงเพื่อจะได้ไม่ต้องไปหาหมอนะครับที่นี่พร้อมเสมอนะครับเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นส่วนร้านอาหารเนี่ยนะครับก็เปิดตั้งแต่เช้าแล้วก็ปิดตอน 4 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นสะดวกเวลาไหนแวะมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ และนี่คือช่วงเฉลยคำตอบครับถามมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับว่าวันนี้เมืองไทยสมายคลับนะครับโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับพาลูกค้า VIP นะครับมาดูแลสุขภาพนะครับที่ไหนนะครับถามว่าที่ไหนตอบชื่อย่อก็ได้ชื่อเต็มก็ได้หมดเลยตอบว่า BDMS ก็ถูกนะครับหรือจะตอบว่า BDMS Wellness Clinic ก็ถูกนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นแฟนเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับเราจะได้มีกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะมากเลยเปิดตำนานกับเผ่าทองทองเจือครับขอบพระคุณมากครับ นี่หมายถึงว่า อย่างเงี้ย
ค่ะ อาจจะ ที่สั่นเพราะว่าเกิดจากกล้ามเนื้อเราพยายามมากก็ balance ยังไม่ดีกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงเพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ